หลายคนถามว่าคุณพิธาจะไปทวง เอ็ม โอ ยู อะไรก่อน พอเขาฉี่กันไปจนย่อยยับป่นปี้กันไปหมดแล้ว คุณพิธาบอกว่า ข้อสัญญาที่เคยทำร่วมกันไว้ วันนี้เอาไปพูดในสภาครับ เพราะมันครบหนึ่งปีแล้ว เรื่องราวก็คือว่าคุณพิธาเนี่ยเขาไปทวงว่าเงื่อนไขที่ใส่ลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของรัฐสภาโปร่งใส นิรโทษกรรม ผู้เห็นต่างทางการเมืองต้องไม่ติดคุก แล้วก็มีในเรื่องของการปฏิรูปทหารนะครับ แล้วก็กระบวนการยุติธรรมต่างๆนี่แหละ เออทำนองนั้น ซึ่ง มันอยู่ในเงื่อนไขใน เอ็ม โอ ยู แต่มันเป็น เอ็ม โอ ยู ที่ เป็นการลงนามเพื่อให้ได้ประธานสภาและรองประธานสภา ตอนแรกที่เขาแย่งกันไง เธอจำได้ไหม ว่าก้าวไกลเพื่อไทยใครจะนู่นจะนี่นู่นนี่นั่น เอาเอาท่านวันนอร์ไป เป็นคนกลาง แล้วมันก็ยาวมาเนี่ยปีหนึ่งละ เขาก็ไปทวงว่าอ่าคุณนาคะช่วยกันหน่อยนะมันปีหนึ่งแล้วนู่นนี่อ่า ประมาณนี้นะจ๊ะ วันนี้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีการมาทวงสัญญา กันเกิดขึ้นในสภาอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดสภานะ วันแรกวันอะไรเออวันนี้ไงหลังจากหยุดไปนะอืมก็วิ่งวิ่งกัน เพราะวันนี้เขาก็มีโหวตนะ เรื่องของ เอ่ออวเออมันก็มีกฎหมงกฎหมายมีพรบมีอะไรต่างๆที่รอเข้าไป อ่ะ ตามนี้นะจ๊ะ